นี่คือการมัดคานของช่างนะคะ เวลาทำคานข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมัดคานแบบนี้เลยทุกคน นี่นะทุกคน นี่คือการทำรั้วมินิมอลนะคะ นี่คือขั้นตอนข้างด้านข้างเราจะไม่ใส่อิฐโชว์นะคะ เราก็จะทำง่ายๆเป็นอิฐบล็อกธรรมดาค่ะทุกคน นะคะ หลังจากนั้นก็ด้านหน้านะ มาดูด้านหน้านะ ค่อยเป็นค่อยไปนะทุกคน นี่ก็ค่อยๆทำมาแดดร้อนมากนะคะตอนกลางคืนนี่หนาวมากนะนี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน อิฐกลมๆนะคะ ที่หลายๆคนแบบว่ากำลังเป็นที่นิยมเขาเรียกอิฐโชว์เนาะ มินิมอล นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ ค่อยๆทำแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะฉาบนะคะ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะคะ ติดตามชมกดติดตามกันไว้นะคะทุกคน ใครที่กำลังจะทำรั้วนะคะ กดติดตามช่องนี้ไว้ แล้วก็มาดูตอนเสร็จว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน อิฐตัวเนี้ย อิฐโชว์เนี่ย เขาจะมีความกว้าง แต่ละก้อน 20 เซนคูณ 20 เซนเห็นไหม แล้วก็ เราไม่ต้องฉาบแล้วทุกคน อิฐโชว์เนี่ยมันมีแนวมาให้อย่างนี้ ลงร่องอะไรอย่างนี้เลย ไม่ต้องฉาบนะคะ ทาสีทับได้เลยนะ ตรงนี้เขาจะมีความหนา แล้วก็เนื้อทรายเนื้อปูนที่เราใช้ทำนั้นมีความละเอียดอยู่แล้วนะคะ มันก็ทำให้เราประหยัดนะคะ ก่อเสร็จก็คือเสร็จเลยไม่ต้องฉาบนะ ไอตัวอิฐโชว์นะคะ แต่ไอตัวเนี้ยข้างๆเนี่ยเราจะต้องฉาบมันนิดนึง เพราะมันเป็นอิฐธรรมดาทุกคน แล้วก็จะเทคานทับข้างบนนะคะ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะคะ กดติดตามช่องนี้ไว้นะ ไว้มาดูตอนจบค่ะ
ฮัลโหล อยู่ไหนน่ะ
หดน้ำแล้วกันนี่ หดอะไรก็บ่าหดน้ำไม่หมดละ
แล้ว ที่แซวๆครับ นิ่มใจเอาเองนะก็ไปให้วัดจับเรียงแถวลงนั่นเองครับนะ
เจ้า
ต้องบวกเสียงมาตามเพื่อคือไว้เอา ย่ำได้อะไรเนี่ย
โอ้
ไปไหน อ๋อ ว่านี่
เอา
อืม